สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้หน้างานแบบคึกคักแห้งค่ะตอนนี้ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเขาไปเบื้องหน้างานณเวลานี้สดๆค่ะพี่น้อง บัตรผ่านประตูการกุศล60 บาทค่ะพี่น้อง บัตรราคานี่ก็ถือว่าถือแพงค่ะพี่น้องเหมือนแบบได้ทำบุญไปนำค่ะ ทางเข้าหมู่บ้าน เริ่มทยอยเข้ามาหลายแล้วค่ะพี่น้อง อีกประมาณ 40 นาทีหมอลำก็สิทำการแสดงค่ะพี่น้อง ตอนนี้หลังเวทีก็น่าสิกำลังไหว้พระอยู่ค่ะ มื้อนี้มีไลฟ์สดจากทีมงานเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มไทยรถแห่ค่ะพี่น้อง มาซอยไลฟ์สดชมฟรีค่ะมื้อนี้ สอนพี่น้องทางเลย บ้านน้ำสูบค่ะพี่น้อง บรรยากาศโอ้ยอบอุ่นแห้งค่ะพี่น้อง เทิงโบสถ์ก็มีค่ะ หมองนั่งเต็มหมดแล้วค่ะตอนนี้เหลือแต่ทางหลังค่ะพี่น้องช่วงหน้าข้างหน้ากับกลางๆเต็มแล้ว ครับพี่น้อง พ่อแม่แม่มา ตอนนี้ทยอยเข้ามาหลายแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหลังเวทีค่ะ หม้องนี้ก็ยังมีค่ะพี่น้อง ที่นั่ง
มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะคะ โมกรุณา พุทธาทา ทายินี นะเอ็นดู
หลังเวที
นะเมตตา นะจงบังเกิดกับลูกหลาน
การทำการไหว้
สาวน้อยลำเพลินโชว์ โอมระโชมหารชัง โอมระนางมหารติ หิงคระ จันทระ อุปวะเถยยง โสสหัมปิจัง มานิมามา มานะมามา สาธุสาธุสาธุ
หลังจากพักไปหลายหลายมื้อ มื้อนี้หมอลำห่าวค่ะพี่น้อง หลังเวที
ขอจงเสด็จลงมาเปิดที่เปิดทางให้ลูกเต้าลูกหลานที่ท่านสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดมาทำการแสดงค่ำคืนนี้ขอให้เป็นไป
บรรยากาศหลังไหว้พระค่ะพี่น้อง ป๋อมแป๋ม เอาแต่งหน้าแล้วบัดนี้คือสิบ่ขี้คร้านไปเฮ็ดติ
บ่มันก็ติหัวไหมมันติได้สิแม่
บ่ขี้คร้านไปลบอันนี้อีกติอย่าฟ้าวไป
มันจะไปลงผิวเราไม่ได้ลงผิวพี่อหย่างนี่พี่มาแต่ใส่
แต่งหน้าเวที
เป็นยังไงหน้างานเป็นยังไงตอนนี้
ตอนนี้หน้างานคนเยอะมาก
จริงจัง
จริง
อีหลีบ่ได้
อีหลี
มาแต่เว้นเนี่ย
โอ้ยเพิ่นมานั่งข้างแต่ทุ่มหนึ่งอะพี่น้องแม่นมาแต่6 โมงแลงโอ้
เวลานี้เราก็จะคือ ภาคบักจันว่าอยู่นี่อั่นมีแต่คนคนหลายแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยติดเผิ้งแต่ว่ามื้อนี้คันบ่แปมถูกติดเผิ้งแสดงว่าแปมหมาน
ติดผึ่งไปว่าหยังบอกพี่น้องก่อน
ติดเผิ้งแปลว่าให้ติป ติปหลาย
ติปหน้าเวที
ติปหน้าเวทีก็เลยเอิ้นว่าติดเผิ้ง
บรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง โอ้ย ป๋อมแป๋มฟ้าว ฟ้าวไปลงผิวอ่ะพี่น้อง ลองไปเบิ่ง มาเบิ่งฝั่งนี้ พี่น้องอย่าลืมมื้อนี้ มื้อนี้มีไลฟ์สดชมฟรี ทางช่องสาวน้อยลำเพลินโชว์อะพี่น้อง เพจ น่าจะลิงก์เข้าช่องยูทูบสาวน้อยลำเพลินโชว์นำค่ะ คนเพิ่นก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ย เพลงลิขสิทธิ์แป๊บหนึ่ง หาย่างเลาะหน้าฮ้าน หลังฮ้านค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นทีมแดนซ์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้หลังเวทีแคบค่ะพี่น้อง ทีมแดนซ์เพิ่นก็ย้ายพวกอุปกรณ์มาขึ้นไว้ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายตอนป๋อมแป๋มขึ้นเวทีให้เบิ่งค่ะพี่น้อง